สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีอักษรควบ และคำที่มีอักษรนำนะคะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็ เมื่อคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าอักษรควบเป็นอย่างไรอักษรนำเป็นอย่างไรนะคะ ในกรณีนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องของอักษรควบนะคะที่พยัญชนะต้นเนี่ยควบกับรอนะคะควบกับรอเพราะคุณครูบอกแล้วว่า พยัญชนะต้นควบได้สามตัวก็คือควบรอควบลอควบวอนะคะ สิ่งสำคัญนักเรียนจะต้องออกเสียง พยัญชนะให้ถูกต้องนะคะ ตัวนี้เราออกเสียงว่ารอนะคะ มาดู คำนี้ ก็เป็นคำที่พอพอพานนะคะพอควบกับรอนะคะ คำนี้อ่านว่าพร้อม นะคะต่อไปคำนี้อ่านว่าเพราะนะคะอันนี้พอควบรอนะคะต่อไปอันนี้คำนี้นะคะอ่านว่าใคร กรองครองแครง อ่าคำต่อไปนะคะครุขระ ตรงครั้ง กราบโปรดปรักปรำ ปรับปรุงครอบครัวครื้นเครง อ่ะต่อไปมาดูในเรื่องของพยัญชนะต้นควบกับตัวลอนะคะควบกับตัวลอ อย่างเช่นคำว่ากลบเกลื่อนเห็นไหมคะลอ รอออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นลอนะคะกลบเกลื่อนเกลี้ยกล่อม เกลียวคลื่น เปลี่ยนแปลง คลุกคลาน เพลิดเพลิน อ่ะต่อไปมาดู พยัญชนะต้นควบกับตัววอนะคะควบกับตัววอ อย่างเช่นคำว่าแกว่งไกว กวาด กว่า ขวาง ขว้างขวาน ควายเคว้งคว้างคว่ำ ควานความแขวน ดูดีๆนะคะคำเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ควบด้วยตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอซึ่งออกเสียงทั้งสองตัวนะคะเราเรียกว่าคำควบแท้นะคะนักเรียนอ่ะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วว่าคำควบแท้เป็นอย่างไรนะคะก็มาดูในเรื่องของใบงาน นะคะข้อที่หนึ่งคำควบกล้ำคุณครูถามว่าคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนักเรียนก็ตอบเลยค่ะว่าแบ่งเป็นกี่ชนิดนะคะอ่าเมื่อรู้แล้วว่าแบ่งเป็นกี่ชนิดแล้วนักเรียนก็ต้องมายกตัวอย่างคำควบแท้มาอย่างน้อยสิบห้าคำ นะคะ ตรงนี้คุณครูพูดถึงเฉพาะคำควบแท้นะคะโดยโดย ต้องไม่ซ้ำกับคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะให้นักเรียนลองคิดสิ่งเหล่านี้นักเรียนจะรู้ได้จากไหนบ้างนักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือ ภาษาพาทีแล้วก็หลักการใช้ภาษาควบคู่นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูได้เลยนะคะควบคู่กันไปแล้วก็ตอบ ทำลงในสมุดนะคะเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงสวยงามนะคะ เขียนให้สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ทำส่งคุณครูด้วยนะคะส่วนส่งวันไหนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งผ่านคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ